ครับ
เนาะ
ฝันดีมาตลอดเลย
อืม
นี่ลงเลขตัวนี้
ครับ
เดี๋ยว เอฟซียัง
ตั้งแต่ลงเลขนี่ว่าฝันดี
ครับ
ฝันว่าจังไดแน่ครับ
ฝันว่าได้นั่นได้นี่นะ
อืม
ได้หยังไง
ฝันได้บ่เศร้า
อ๋อ
แล้วก็ได้งัวได้ได้นั่นได้นี่จักเขาเอามาให้นะ
ได้งัวแน่ได้หยังแน่เนาะ
นี่นี่ได้พระได้หยังแน่แล้วถ้าเขาโยมมาให้
เขา
ครับ
เขาให้แค่ตัวเดียว
ครับ
นี่ต้องเก่าให้เท่าซ้ำนี่แหละ
แค่นี้
อืมอืม
ครับ
อ๋อตัวเดียวเลยทันทีเลย
ตัวเดียว
ครับ
อันนี้เนาะเลขที่ว่าพอได้เนาะ
แมนอะ
ตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ะ
เนี่ย
อันนี้ผมเขียนให้เขี
ลองเบิ้งนะครับยก
นี่ครับเลขตัวนี้นะครับ
ยนตัวนี้นะครับ อ่ะ
อ๋อนี่
ตัวใดมักเนาะนะครับ กับเลขเชือกอาทรนะครับ
งวดที่แล้ววันไหหยังก็
ให้สี่เก้าสี่
สี่ สี่เก้าสี่
ครับ
งวดก่อนให้สี่เก้าสี่
งวดลวดที่หนึ่งนะครับอืม
ครับงวดหนึ่ง
งวดนี้
ครับมีงวดสองครับ
นะครับงวดนี้ให้แค่นี้นะครับสามหกสองสามหกสองกับหกศูนย์สามหกสองกับหกศูนย์
มาในก็เจ้าเอาไปตำเล่าก็ออกตรงๆอีก
อ่า
อืม
วันนั้นก็ออกแล้วเนาะ
ครับ
แต่อันนี้คือขอรัฐขอรัฐบาลไทยเนาะ
อืม
ครับครับอันนี้ของ
ครับ
อันนี้
ไทย
แต่ใครจะเอาไปฝั่งไหนก่อนก็ค่อยว่ากันไม่ว่ากัน
ลง ลงลงขอขอไทย ตรงที่ต้นต้นไม้ต้นเล็กเนาะเอาไปลง
ครับ
เอาไปไว้ตรงนั้นแหละนะครับเดี๋ยวไว้ต้นว่าเขาว่า ให้ว่าเขาคุยกัน
ครับเอาไว้ต้นมา
อืม
ว่ากันว่าว่ากันว่ามันจะมาสามหกสองว่ากันว่ามันจะมาหกศูนย์
ครับ
ว่ากันว่าตามนี้นะครับอ่ะผู้ใดมักก็จัดไป
ครับ
ผู้ใดมามักก็เบิ่งผ่านๆก่อน
ครับ
เพื่อแน่ใจก่อนค่อยจัดไปถ้าไม่แน่ใจก็ไม่จัดบุญและดวงและกุศลอยู่ที่ท่าน
บุญนำพา
นะครับ ถ้าบุญเรามีเราก็ได้
อืม
ได้เลขน้ำกันถ้าบุญบ่มีมันก็บ่ได้
ตามตามผมฝันผมเคยว่าออกเลยเลยครับ
อืม
ตามความฝัน
ครับมันฝันดีนะไม่ถ้าเขาเอาของมาให้ไหม
อืม
ตัวเดียวเลยบอกสามหกสองกับหกศูนย์เลย
ครับมีเท่านั้นแหละครับ
สามหกสองกับหกศูนย์
ตาดำ
อ่ะนะครับมือนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อลำนะครับที่มาแบ่งปันแนวทางถึงทุ่งนานะครับทุ่งนาเราก็มาติดตามแกเพราะว่าโอ้แกอยู่มองใดก็ต้องไปเพราะว่าเหล็กเพิ่นคักนะครับพี่น้อง ต้องตามหาพ่อล้ำให้เจอนะครับอ่ะในสรุปสุดท้ายแล้วเจอพ่อล้ำแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อล้ำสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อล้ำแล้วก็
เฮงเฮง
เอฟ ซี ของทุกๆคนนะครับติดตาม
เฮงๆปังๆนะครับให้ลำๆเรื่อยๆครับ
อืมปังๆขอให้ร่ำรวยเนาะพ่อล้ำเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับต้นไม้นะ
เนาะ
ครับ
หึเห็นเพิ่นอยู่บ่ครับจ๊ะ
โอ้ก็เห็นตัววันผ่า
บ่
มาตีสองแย่งไฟมาจากพุ่นไปนอนอยู่พุ่นบ่กล้านอนอยู่นี่
ครับน้ำครับ
อืม
มาไปเรียนอยู่พุ่นแย่งไฟมายืนจูนพูนอยู่ห่มใหม่
โอ้
ห่วยยังมาอยู่เฉียกว่าไปใส่ตัวนี่ล่ะ
อืม
อืม
ยังยังมาไปเนาะ
ว่ามันสิมาไปเกิดไปหยังยังวิญญาณยังอยู่เสียก
ครับ
เพิ่นให้เลขยังบ่ทันครบ เพิ่นบอกว่าสามรอบ
อืม
เพิ่นบ่อยากเสีย
สามงวดดิ
สามงวด
เออสามงวด
ตามงวด
อืม
เพิ่นบ่อยากเสีย
สามงวดแต่ว่า
บ่อยากเสียสัจจะ
แม่น
อืม
เว้าแล้วก็ให้อยู่อยู่ให้เลขจนครบ
อ่ะ
โอ้โห
แม่น
เราจึงสิไป
เราบ่ได้ให้แต่เลขไทยเด้เนาะ
แม่น
รัฐบาลลาวเราก็ให้เด้ อืมพี่น้องมีโชคมีลาภนำเออ นะครับก็งวดมื้ออื่นก็ขอให้ปังๆอีกเด้อ อืม
ตำเล่าเนาะ
ตามเล่าครับ
ครับ อาจารย์ซื้อ ให้แน่เพราะว่าเฮาสิบ่ตั้งคู่ตั้งค่าย เนาะ เฮาสิตั้งเฉพาะตอนที่ขอสามงวด
สัมผัสครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่
นำให้ผมในที่ ในที่
นับไป เฮ้ยหาไม้หน่อย
สองร้อยเก้าเก้าคือเก่า
นั่นนะตรงนั้นมาก็ได้ ผมไม่ได้อ่านไลน์เอ่ออ่านคอมเมนต์เด้อครับท่านผู้ชม
ใช้ความสงบครับผม
เลยเริ่มเลยบ่ครับ
เลยเลย
ใช้ความสงบนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่สิบเจ็ดสี่แปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
ว่าไอ้ที่พ่อ
หืม พอพอ
เก้าแปด
เก้าแปดเก้าเก้า ไปใจเนาะตาเอ้ย อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อืมอืมอืมอยู่ดีอยู่ มันหาเขา
กินอิ่มนอนหลับเนาะ
หาเขาหาน้ำให้กินดี
บ่ ขาดเหลืออีหยังในบ่
ว่าได้ครบแล้ว
ได้ครบแล้ว เศร้าหนาวแล้วติเนาะผ้าห่มก็ซื้อให้แล้ว
เศร้าหนาวแล้ว
อืม
เพิ่นมาขอเลขเล่า
แม่นว่าสิมาขอโศกเลขเพื่อนบ้านละมื้อนี้ ให้
ลาวพัฒนาเด้อ
ลาวพัฒนามื้ออื่นวันที่สิบสอง ออกสองทุ่มครึ่ง เอฟ ซี ฝากความหวังไว้กับตานี่แหละ
เลขมันติดต่อ ยิ่งแห้งคือเก่าอยู่เลยที่ ของแก่เลยว่ะ มันย่ำไหนหนาวย่ำนั่นมัน
ลงยามไหนหนาวยามนั้น พี่น้องเอิญกินข้าวแน่บ่ตาเอ้ย
เออเออ ได้ตัวไปบอกว่าอะไรยายที่
ฮะ
เลขสองตัวได้ตัวไปบอกว่าอะไร บอกเข้าไปเลย สองตัวตัวไปบอกว่าหันละหกขาเลย
หกหาเลย
หกห้า
อืม
หกห้า
ครับเด็กเล่าตามเล่าเลยครับ
ตามเล่า
ตำเล่าหกห้า
อืม
เก้าห้าเจ็ด
เขียนได้หรอวะพี่
เก้าหาเจ็ดกับหกหา
กับหกห้า
เป็นเลขของ เอ่อคนเสือกนะขอจากเสือก
โอ้ยลงเสียงย่ำในหนาวย่ำในไปไป
โอ้ลงเชือกย่ำไหนหนาวย่ำนั่น
โอ้มือนั้นหนาวสองเทียบเนาะ
หนาวสิไข่เลยเนาะ
มือใดมือแรงนี่บ่
มืออื่นครับมืออื่น
มืออื่นบ่
แม่น
ตามเล่าอื่นเลยครับ ฝันดีที่สุดเลย
โอ้ยฝันก็ตีเลขไปเรื่อยๆบ่ฮู้ว่าเจ้าของซื้อเลขไว้แล้วเนาะ
บ้านนี้ ไปฝันดีบ้านนี้ผมก็เลย
ก็บ่ซื้อเลขซื้อไว้แล้วก็บ่ซื้อเลขได้บาทนี่
ไปหาอาจารย์ทีบ ไปหาอาจารย์ทีบผมฝันว่า
หยิบไม้หน่อยหยิบไม้หน่อย
คนตายนะ ตายคักตายเนี่ย
ปิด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 
บ้านนี้พระยี่ทีบผมไปคนตายดี
อืม
มาไปถามอายุได้หกสิบห้า บ้านนี้ฝาโล่งก็หกสิบห้าเขาก็พ่วงฝันผมเลยบางเนี่ย ฝันปั่นจากว่างแท้ว่าเลย
อืม
ฝันดีฝันดีเยอะเลยไปถามพระยี่ทีบคนนั้นตาย
แล้วมันมันมันตรงกันจังใดกับหกห้า
มันมันฝันว่าบ้านนั้นตายนะ
บ่เลย อาจารย์ได้ได้
บาดผมก็ตีผมก็ตีว่าผมก็ตีว่าหกห้า
ได้สามหก
บ่มือมือขึ้นนะ
อ๋อเมื่อคืน
เออ มาก็เลยไป